ออกช่อง 7 เลยดิ เรียบร้อย ถ่ายทอดสดครับ กีฬาฟุตบอลนักเรียนสมาคม เด็กเล็กผู้ใหญ่มีหมดครับ กีฬาสารสรรค์ ฝั่งละ20คนครับผม ไม่ธรรมดา ฟรีสไตล์ครับ ฟรีสไตล์โอ้ วืดครับลูกนี้ โอ้ ฝั่งละ20กว่าคน เป็นสนามกีฬาที่คนเยอะที่สุดครับ สนามไอ้ไงกุนกุลสเตเดียม ไงคุณกุลสเตเดียมครับ ฝั่งละ20กว่าคนครับ ฝั่งละ20กว่าคน กองหน้าตัวนี้ยาวมาก ยังมีตัวเสริมมาอีกครับ ยังไม่หมดนะครับ ฝั่งละ20กว่าคน กำลังไงง่องกันครับฝั่งละ20กว่าคน ไม่รู้ใครเป็นใครครับตอนนี้ ทีมงาน บางยางทั้งหมดเลยนะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> เตะกันเอาเป็นเอาตายเอาจนมืดจนค่ำ เอา หาบอลไม่เจอครับเพราะว่าคน เยอะจริงๆครับไม่รู้ใครถอดเสื้อใครใส่เสื้อ อันนี้กองหลังนะครับกองหลังดูกองหลังครับ1 2 3 4 5 6 7หลัง7 <laughs> หน้า11 <laughs> หลัง โอ้ ออกกำลังกายเล่นกันตอนเย็นสนุกครับสนุกอยู่ <laughs> มืดนะครับ จะหมดเวลาแล้วหุ่ม จังหวะนี้ยังไงครับ เปิดมุม เปิดมุมครับจังหวะนี้ อยู่ด้านหน้าประมาณเกือบ20คนหุ้มกันตรงนี้ ไปแล้วครับจังหวะโต้กลับลูกนี้ ถ่ายทอดสด บักเง่าลูกนี้ โอ้บักเง่าโอ้ย บักเง่าโอ้บักเง่าเก่ง บักเง่าพี่เง่าบักเง่า บักเง่า บักเง่าโอ้ยบักเง่าเจ้า บักเง่าพี่เง่าโอ้ย โอ้ยเจ้ายาวครับตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ โอ้โหยาวจริงๆ สวนกลับครับ สวนกลับเกือบ20คนครับมาตั้งรับกันหมดแล้ว เออ ตัวรับก็เยอะครับ